ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ วันนี้น้องนางจะพาทุกคนมาลาบเห็ดผึ้งขมหรือเห็ดเสม็ดนั่นเองค่ะ บางพื้นที่ เขาก็เรียกแตกต่างกันไปนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะนำเห็ดลงภาชนะเลยค่ะ ใส่น้ำปลา ใส่เครื่องลาบลงไปค่ะ ที่ใส่เครื่องลาบเพราะน้องนางมี เครื่องลาบเหลือเล็กน้อยนะคะ เสียดายก็เลยต้องใส่ลงไป และก็ใส่พริกป่นลงไปเลยค่ะ ใส่ข้าวคั่ว ผงนัว คลุกเคล้าเลยค่ะ ใส่มะนาว หลังจากนั้นเราก็จะมาเตรียมต้นหอมผักชีนะคะ และก็หอมหัวแดงค่ะ เมื่อเราคลุกเคล้าให้เข้าน้ำเข้าเนื้อเสร็จสิ้นแล้ว เราก็จะชิมดูนะคะ นางชิมแล้วมันจืดก็จะเติมน้ำปลาลงไปเล็กน้อย และก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้า หอมมากเลยค่ะ หอมกลิ่นข้าวคั่วนะคะ สีสันสวยงาม ชิมดูอีกครั้งค่ะ รสชาติได้แล้วตามที่เราต้องการก็จะเตรียมใส่ภาชนะเลยค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ